Watch out, watch out, watch out! Our journey to victory has begun! Death to the M P L A!
Enemy slain. Double kill. You are legendary. Triple kill. Quadra kill.
แชมเปี้ยนตัวใหม่จากแก๊งโยโดได้เข้ามาอยู่ในเกม Wild Rift แล้ว รวมไปถึงมี skin อัปเดตใหม่ล่าสุดอีก สิบ กว่า skin ที่เตรียมลงใน Wild Rift ใครที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเงินผมแนะนำเลย Codashop เว็บไซต์สุดคุ้มที่เป็น partner กับ Riot มีโปรโมชั่นเยอะ จ่ายง่ายไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีช่องทางในการชำระเงินหลากหลาย ถ้าจะเติม Wild Core ต้องเติมที่นี่เลย Codashop ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นี้สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ
Origin
Tristana นะครับก็จะมี skill ด้วยกันอยู่ สาม อันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นที่การทำ damage มากกว่านะครับ โดย skill ที่ผมจะอัพส่วนใหญ่จะเป็น skill สาม skill สอง แล้วก็มาที่ skill หนึ่งนะครับ บางทีก็อาจจะอัพ skill หนึ่งนำหน้าก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าจะเน้นอัพสามเข้าไว้นะครับ
Where's a helmet?
skill สามเนี่ยเอาไว้ ติดตัวศัตรูใช่
I bet a little gunpowder won't fix.
ไหม แล้วมันจะเป็นระเบิดเวลาทำให้จะโดน damage รอบทิศด้วยนะ ซึ่งเลเวลแรกถือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ
Middle turret is under attack.
อ่าเราอาจจะ
Here comes the boom.
ใช้จังหวะในการต่อสู้นะครับ ในเลเวลสองเนี่ยเราจะอัพเป็น skill หนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เพิ่มความเร็วในการโจมตี เราจะได้ยิงศัตรูได้เพิ่มขึ้นนะ อ่าเป็นไง
Blood. You have slain an enemy.
เพิ่มเลยเพื่อนก่อนเออ
Middle turret is under attack.
เออ อ่า ยังไง ยังไงล่ะครับ พุ่งสิฮะ เก็บสิครับ
You have slain an enemy.
อันนี้ต้องหนีฮะ ไม่รอดครับ อ่า skill หนึ่งของเราก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีใช่ไหม แต่พอเป็น skill สองเนี่ย จะทำให้เรานั้นสวนก่อน
You are on a killing spree.
อืม skill สองของเราเนี่ยจะทำให้เรากระโดดไปหาศัตรูได้ หรือกระโดดไปยังทิศทางต่างๆได้ ศัตรูก็จะ slow ด้วยนะ เอาไว้หนีก็เอาไว้เข้าเข้าหาเพื่อนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าให้เพื่อนเปิดก่อนนะ แล้วเราค่อยกระโดดตาม อย่างเงี้ย เราเก็บอ่าไปช่วยเพื่อนนะ
Enemy slain.
อย่างเงี้ย
Rampage.
แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ
Danger.
อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะอัพเป็น skill สามนะครับ skill สามนี่เอาไว้ติดป้อมได้ด้วยนะ เอาไว้ติดป้อมได้นะครับ
Middle turret is under attack.
เนี่ยติดป้อมอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่า ก็จะเป็นระเบิดด้วยนะ
Bottom turret is under attack.
แล้วก็จะเป็นระเบิดรอบทิศด้วยนะ
A helmet.
สร้าง damage ได้รอบทิศเลยทีเดียว เราใจเย็นนะฮะ ตอนนี้เราต้องให้เพื่อนเปิดนะครับ เราไม่สามารถเปิดเองได้ เดี๋ยวเราจะไปแอบมุมก่อน เดี๋ยวเพื่อนคงจะบวกแล้วแต่ไม่ช้า นี่ไงมาแล้ว
Get in my way. I dare you.
ดูจังหวะก่อนฮะ ว่าน่าเข้าไหม เราจะไม่กระโดดไปเปิดก่อนนะครับ เราจะเน้นยิงแหย่เพื่อนไปเรื่อยอย่างเงี้ย มาสิครับ อุ๊ย ฮิวครับ ฮิว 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 บวกไหม บวกต่อวะ
Wanna see the
Retreat.
ยังไงครับเนี่ย
fireworks?
กระโดด ยิงสวยงาม
You are unstoppable.
แล้วก็เพ่นนะ อุ๊ย ยาสึโอะ โอ้โห โอ้ไม่ โอ้ไม่ กระโดดหนีเออ
On my way.
มันแฟลชไปแล้วครับ อ่า ได้อยู่
Retreat.
ได้อยู่ ได้อยู่
Has slain the dragon.
อ่า เรามีเพื่อนพร้อมแล้วนะ เหลือแค่เพื่อนเปิดนะครับ เราจะพยายาม ไม่เปิดก่อน
Middle turret is under attack.
แต่พยายามยืนล่อไว้นะ ระเบิดจ้า เฮ้ย มันกระเด็นไหมฮะ ดามาเซีย ไม่โดน ตามไปทันไหม ไม่ทันนะ ลึกไปนะฮะ
Engage. Ally slain.
โอเค เคลียร์ป้อมได้แล้ว
First turret destroyed.
You don't hurt 'em if you don't.
เน้นทำเกมนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้ ถ้ายิ่งยิ่งฟาร์มเยอะยิ่งโหดขึ้นนะ ตอนนี้ยัง ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ ส่วนใหญ่ถ้าเล่นเลนอยู่คนเดียวเนี่ยน่าจะยากนะ เรา Tristana
Bring on the bad guys.
มา
On my way.
ในเวลา buff เพื่อนแล้ว
Bottom turret is under attack.
โอเค เก็บเงินครับ เก็บเงินศัตรู มา เอ้ย ยาสึโอะมาฮะ บวกเหรอ เอาจริงดิ เอาเปล่า เอ้ยระวังครับผมเอ้ย
Ally slain.
หลบครับ นี่ เราก็โดดหลบมาก่อน ปากวอลไปครับ โอ้ย แย่แล้ว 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 แย่แล้ว
The Rift Herald has spawned.
เออ สู้ สู้ สู้กับ ไม่รู้ครับ โอ้โห โอ้โห เหลือเล่นแค่หนึ่ง ไม่ไหว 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 กลับบ้านก่อน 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 เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ กลับมาใหม่แล้วครับ กลับมาใหม่แล้วจ้ะ มา มาสิ มา มาสิฮะ
You are dominating.
ยังไงครับ ยังไงเออ กระโดดอีกที โอ้โห พอเราคิวได้ตัวหนึ่งปุ๊บ
Enemy slain.
กระโดดได้อีกทีหนึ่งเลยนะฮะ ไม่ต้องรอคูลดาวน์นะครับ ซึ่งมันดีมาก โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ อ่า โอเค
Check the kick on this.
ประมาณ นี้
Top turret is under attack.
เราไม่ยอมนะนักรัส ยังไง ยังไง ตายครับผม
Killing spree.
เจอดามาเซียไป ตี
Enemy turret destroyed.
ยิง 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 โอ้โหเรียบร้อย
You godlike.
มา
On my way.
แย่ละ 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 อุ้ย ยังสู้ต่อ ยังสู้ต่อ มา เราก็ช่วยเพื่อน จังหวะนี้เราก็ดู ดู ดูก่อน ดูลู่ทาง ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
Ally slain. Shut down.
เอ้ย แย่ละ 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 ไม่น่าจะไหว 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 เพนก่อน
Bad guys.
โอ้โหเกือบไปมันยังตามมาอยู่มันยังจะตามมาอยู่โอ้โหเกือบไป
Some rearm and
ได้เวลาวับหนีเอ้ยต้องช่วยเพื่อนก่อน
Ally slain.
กระโดดยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหลือเลือดแค่หนึ่งวะเนี่ย
You're legendary. Middle turret is under attack.
โอ้โหสุดยอดเลย
Your team has slain the Rift Herald.
ได้เวลาเพ่นแล้วจ้ะ
Who wants some?
The dragon has spawned.
ซึ่งผมได้ซื้อตัว Tristana ผ่านการเติม Wild Core ผ่านเว็บไซต์ Codashop นะครับ เพราะว่าทั้งราคาถูกกว่ามีโปรโมชั่นมากมาย สะดวกและปลอดภัยด้วยนะครับ
Retreat from the enemy champion. Turret destroyed.
ไป combo ยิง ยิง ulti เออ
Enemy slain.
ulti ก็คือระเบิดแล้วก็ทำให้ตัวตัวกระเด็นนะครับศัตรูกระเด็นไปทางทิศที่เราเลือกเป้าหมายไว้เองนะฮะ
Enemy slain. You're legendary. Ally slain.
อ่า โอเค โอเคครับ
Wanna see the fireworks? Watch this.
Ally slain.
เราแวะมาฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ
Killing spree. Double kill. Rampage. Ace.
อ่าตีตีตีเอาแย่ละแย่ละแย่ละ
You don't hurt 'em if you don't hit 'em.
Enemy turret destroyed.
Time for some rearm and redeploy.
I slain.
ไป
You're legendary.
สู้ สู้ เอออ่า
Enemy slain.
กระโดดครับนี่เราเอาตัวหลังก่อน
Double kill.
กระโดดที slow
You're legendary.
ลด damage นี่ตีที triple kill ครับยังยังไง
Triple kill. You're legendary.
จะ quadra kill ไหม
Ally slain.
quadra kill เถอะ ขอเอ
Enemy double kill.
อ โห critical แรงมากนะครับ
Quadra kill. Ally slain. You're legendary.
โอเคเดี๋ยวเราดันป้อมต่อเลย
Bring on the bad guys.
Shut down. Ace.
อาจจะกลับบ้านก่อนก็ได้นะครับ
Bring on the bad.
โอเคโดดครับยิงเปิดฉากเพื่อนเปิดก็ตามครับเดี๋ยวเราเคลียร์ป้อมก่อนนะ
Enemy slain.
ป้อมสำคัญครับเอ้ยกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งอือหื
Enemy turret destroyed.
อ เอ้ยต้องช่วยเพื่อน เอ้ยเอาดิ
Enemy slain.
ยังไง buff ให้เพื่อนครับ
The dragon has spawned.
buff แล้วครับผม
Fireworks?
โดดไปเปิดฉากยิง ulti ไหมล่ะ ulti ไหมล่ะโอ้โหโดน
Enemy double kill.
คู่ไปฮะ
You have slain an enemy.
สุดยอดเลยที เดียวนะครับผมแหมชนะเลยนะฮะตรงนี้จังหวะนี้มันได้จริงๆนะครับผมนะ
Killing spree. Ace.
Orders are more like guidelines, really.
แน่นอนผมเติม Wild Core ผ่านเว็บไซต์ Codashop นะครับจะได้ราคาที่ถูกกว่าโปรโมชั่นเยอะจ่ายง่ายไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็ได้แล้วก็มีช่องทางในการชำระเงินหลากหลายนะครับก็ฝากกันไปกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Victory!